สวัสดีตอนเย็นๆวันจันทร์วันที่ 20 นะครับ แต่ก็อากาศร้อนครับ <laughs> วันนี้ก็มาดูการแขวนลูก เมลอนครับ ที่ก็ผ่านมา เกือบ10 วันแล้วครับนี่ลูกเขาก็โตแล้วครับ นี่ครับ โตไวมากครับ ก็ได้ทำการแขวนไปประมาณ18 ต้นครับ นี่ครับ โต นี่ยังไม่โตยังไม่ได้แขวนครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำการคัดลูกครับนี่ นี่ครับ ซึ่งก็เหมือน ฟักทองครับก็ต้องคัดลูกครับ เพราะเมลอนนี่จริงๆต้องไว้ลูกเดียวถึงจะได้ ถ้าเป็นฟักทองนี่ อย่างน้อยก็ถ้าพันธุ์ใหญ่ก็2 ลูกได้ แต่เมลอนนี่คือ ไว้2 ลูกไม่ได้เลยครับ ถึงว่าได้กับความหวานไม่ได้ความใหญ่ก็ไม่ได้เหมือนกัน นี่ครับ โตไวมากครับ ตอนนั้นก็ยังเท่านิ้วโป้งอยู่เลยนี่โอ้โห ใหญ่กว่าลูกมะนาวครับ ลูกที่คัดทิ้งแล้วก็จะเอาไป กินกับพริกกับผักเลยครับ ก็รสชาติเหมือนแตงทั่วไปนะครับ จะมันหวานหน่อย เดี๋ยวทำการเละกิ่ง ตัดแขนงออกครับเพื่อให้เป็นเลี้ยงลูก จะดูว่าจะโล่งๆใช่ไหม เละกิ่งแล้วก็รีใบออกใบล่าง เพื่อไม่ให้เกิดการสะสมของเชื้อราและเชื้อโรค แล้วก็เละกิ่งออก เด็ดยอด เพื่อให้ไปเลี้ยงยอดเพื่อให้ไปเลี้ยงลูกครับ ซึ่งการทดลองครั้งนี้ถ้าว่า รสชาติหวานถึง 14-15 ปีก็ผ่านครับ นี่เราไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ แต่ว่าอากาศร้อนๆนี่เขาชอบนะครับ นี่ยังไม่ได้เหี่ยวไม่ได้ สวนเลยครับนี่ ครับ ผ่านมากี่วันครับนี่ 4 5 6 6 วันแล้วครับ 6-7 วันแล้ว เดี๋ยวก็ตอนนี้จะต้อง ขยายลูกเขา จะหาปุ๋ยสูตร 13 0 46 บวก 15 0 0 เพื่อขยายลูก ทำให้ลายเขานูนชัดเจน เดี๋ยวทำหวานก็จะบอกอีกทีครับนี่ คร่าวๆก็จะมีแค่นี้ครับ ซึ่งต้นนี้ก็ยังไม่ติดเลยครับนี่ ผ่านมาที่ก็เข้าผ่านมาข้อที่9 10 10 11แล้วก็ยังไม่ติดตรงสายข้อที่สไลด์ไม่รู้ เอาที่ข้อไปปลาย อาจจะไม่สมบูรณ์ครับ แต่เราก็ เก็บไว้ เพื่อได้กินลูกก็ อาจจะได้แบ่งขาย เพื่อได้ค่าเมล็ดพันธุ์คืน แต่นี้เราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจครับทดลอง เป็นแปลงเล็กๆ ประมาณ100 กว่าต้น ตอนแรกก็เพาะ100 ต้น งอกประมาณ97 98ก็มาลงแปลงผ่านร้อนผ่านหนาวผ่าน ก็มีเจ้าหมาดำมันเล่นด้วย เหลืออยู่ประมาณเกือบ 50% 50% ครับ 50-60% นี่ก็จะ ไม่สมบูรณ์ เราจะคัดไว้ จริงๆได้สัก 20% 30% ก็โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามเข้ามาดูแลเข้ามาดู ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ